เนี่ย จากคลองน้ำธรรมชาติ เห็นปะเนี่ย
เดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา มื้อนี้สิพามาเก็บหอยเชอรี่นะครับ อยู่บ่อธรรมชาตินะ อยู่มวกเหล็ก สระบุรี เป็นหอยเชอรี่ธรรมชาตินะครับ จากบ่อธรรมชาติ บ่รู้ว่าสิมีหลายส่ำใดนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งที่คลองน้ำเลยครับ โอเคครับ เนี่ย จากคลองน้ำธรรมชาติ เห็นปะเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้ว นู่นนู่นนู่น
แม่ครู
ยังเดี๋ยวเดี๋ยว
ใกล้แล้วครับ ไวแม่ครู โอ้ ลึกอยู่นะครับ
ไปไงเนี่ย
หนารอดนั่นเลยครับ อากาศมันร้อน
โอ้ นี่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  ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เยอะเลยเหรอครู
เยอะอยู่แต่มันไม่ค่อยใหญ่ เอ้ย ลงแล้ว ลงแล้ว หอยเชอรี่ ธรรมชาตินี่ อย่าหลุดนะ แหม
โอ้ มันเริ่มเลยครู
โอ้ย ตายตายนะ น่าจะมี ไม่มี
ตกไปแล้วครู กว่าจะถึง
นี่ครับ แต่ไม่ค่อยใหญ่ครับ มันกำลังจะใหญ่ครับ มันทุ่มตัวลงแล้ว
ยากจักเลยครู
นี่ ทุ่มตัวลงไปหนึ่งแล้ว มันอยู่กับใบตองเลยนะ นี่มา นี่
เต็มเลยครับ
โอ้โห นี่อ่ะ มันมากินต้นกล้วยครับ อาหารมันชอบ
นี่ครูเต็มเลยครับ
เห็นปะ
นั่นนะ ฟังหน่อย มันกินจนเป็นร่องหมดแล้ว
เนี่ยเบิ้งเนี่ย
โอ้โห เยอะจัง
หลายเยอะ
โอ้ นี่ตัวใหญ่ครู
ฮะ จะอุดมสมบูรณ์กับต้นกล้วย จุ๊บ ไว้ ไหนวะ เดี๋ยวว่าต้องหาต้นกล้วยให้มันดีเนาะ เจ้าอะไรใส่เนาะเนี่ย ต้องไปซื้อถังมาใส่ก่อน นี่ครับ นั่นต้นกล้วย นี่ นั่น นั่น เอาเนี่ย
เนี่ยครู นี่ นี่ปิดไว้ มันอยู่เหมือนเดิม
ดู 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 ดึงมาเนี่ย นี่เอากล้วย เอาเลย โอ้ย
ถึงไหมครู
มันโดดล่ม โดดล่มลงเลย นะครับ
โอ้
บ่อน้ำ สวยงาม ตามท้องเรื่อง พอได้ป่น <laughs> อะไรครับผม บ่อน้ำธรรมชาติ น้ำไปใส่ก่อน ไกลอยู่เนี่ยเนาะ
ไปถึงนู่น
โอ้ สวนผัก ผักหอม ผักหอมก็งาม
กระเทียมครับ กระเทียม
กระเทียมติ กระเทียมหอมหัวแดง ขึ้นดีตัวเนาะ นี่ เอาอีกหม่องพอเลยนี่
นี่มันชันครับ
เอ้ย ตามล่าหาหอย นี่ครับ แม่น้ำลำธาร ไปต่อ โอ้ยอ่ะ โอ้ยไปก่อน
โอ้นะ
ได้ยัง
ตัวต้นไม้ปลานิลครับ
นิน
โอ้โห
มาต่อครับน้ำใส เห็ดปลา เป็นอามี่วะเนี่ย
มาก็มาทางนี้ต่อ
โอ้ เซียนเบ็ด
โอ้รอยปลานี่คุณ
ฉี่ปลาไม่ฉี่ดิ
ครับ
เฮ้ย มาหากัดขาเด้อ เต้นหน่อยหน่อย เดี๋ยว
บ้านคุณนี่แบบนี้ครับมีแบบน้ำแบบนี้ไหมครับ
มีอยู่แต่มันไม่ เดี๋ยวนี้ที่ว่าอุดมสมบูรณ์ดีนะ เอาข้าวเหนียวเขา
ครับ
นี่ผลงานการแสดง <laughs> โคโลนี่
ถึงอยู่แล้วคุณ รู้นะ
โอเค การเก็บหอยเชอรี่ เพียงไว้สามนี่สากอน เอานี่ครับ หลังจากเขาไปงมมาเรียบร้อย เดี๋ยวจะปล่อยเข้าสู่ ถังนะครับนี่มันนี่ มีแต่หน่วยง่ายๆครับเป็นทั้งนั้นครับ นี่ ไปลงไป บ่อเขาเตรียมเรียบร้อยเนี่ย โอ้ได้ประมาณ โล บ่ คือมืดจ้ะนี่ ไปเลย บ่อเตรียมเลยครับ มันมักต้นมะพร้าวอยู่เด้อ เบื้องลักษณะนี้ แต่การที่ไปเก็บมาแล้วเนี่ย ต้นกล้วยเนี่ยออกเป็นร่องๆเลย เป็นหูๆเลย นี่ จัดการแซงไป มีหอยหน่อยจักหน่อย โอ้ ไข่แตกเบิดนี่เอาไป นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวเตรียมบ่อต่อไปครับเอาดินลงเพราะจะ มือนี้ ครับสวัสดีครับผม แค่นี้ละ นี่กำลังปรุง